คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงนำทรัพย์สินที่ถูกระงับใช้เป็นค่าใช้จ่ายจำเป็นพื้นฐานและชำระหนี้ให้แก่บุคคลที่ถูกกำหนดและการรับชำระหนี้จากทรัพย์สินซึ่งถูกระงับการดำเนินการ คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงการนำทรัพย์สินที่ถูกระงับการดำเนินการมาใช้เป็นค่าใช้จ่ายจำเป็นพื้นฐานการชำระหนี้ให้แก่บุคคลที่ถูกกำหนดและการรับชำระหนี้จากทรัพย์สินซึ่งถูกระงับการดำเนินการพศ ตามที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าสำนักงานปปงเสนอเนื่องจากการบังคับใช้พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้ายและการแพร่ขยายอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่กำหนดมาตรการระงับการดำเนินการกับทรัพย์สินของบุคคลที่มีพฤติการเกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายหรือการสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้ายซึ่งไม่มีการระบุรายการค่าใช้จ่ายพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำรงชีพของบุคคลที่ถูกกำหนดก่อให้เกิดภาระกับประชาชนสำนักงานปปงจึงได้ยกร่างกฎกระทรวงการนำทรัพย์สินที่ถูกระงับการดำเนินการมาใช้เป็นค่ามาใช้เป็นค่าใช้จ่ายจำเป็นพื้นฐานการชำระหนี้ให้แก่บุคคลที่ถูกกำหนดและการรับชำระหนี้จากทรัพย์สินซึ่งถูกระงับการดำเนินการพศ โดยกำหนดประเภทค่าใช้จ่ายจำเป็นพื้นฐานเป็นเก้าประเภทได้แก่หนึ่งค่าอาหาร สองค่าเช่าที่อยู่อาศัยหรือผ่อนชำระหนี้เพื่อที่อยู่อาศัย สามค่ารักษาพยาบาล สี่ค่าภาษี ห้าค่าเบี้ยพักค่าเบี้ยประกันภัย หกค่าสาธารณูปโภค เจ็ดค่าธรรมเนียมหรือค่าบริการในการดูแลรักษาบัญชีหรือทรัพย์สินที่ถูกระงับการดำเนินการกับทรัพย์สิน แปดค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการศึกษาของบุตรและ เก้า ค่าใช้จ่ายอื่นตามที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินประกาศกำหนดและแก้ไขเพิ่มเติมกระบวนการพิจารณาอนุญาตให้บุคคลที่เป็นลูกหนี้ของบุคคลที่ถูกกำหนดสามารถชำระหนี้ให้แก่บุคคลที่ถูกกำหนดและบุคคลที่เป็นเจ้าหนี้ของบุคคลที่กำหนดสามารถขอรับชำระหนี้จากทรัพย์สินที่ถูกระงับการดำเนินการโดยกำหนดให้บุคคลที่เป็นลูกหนี้หรือเป็นเจ้าหนี้ดังกล่าวสามารถยื่นคำร้องต่อสำนักงานปปงเพื่อพิจารณาอนุญาตให้ดำเนินการได้ซึ่งเดิมกำหนดให้ยื่นต่อศาลแพ่งค่ะ